คือรายการอะไรที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ
น้องเบลล่าเองไปออกรายการสามแซ่บรายการที่แซ่บที่สุดวันนี้มีพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็พี่ชมพู่ด้วยไปชมกันเลย
คุณเบลล่าราณี สวัสดีครับ โอ้ เขาบอกโอ้โหที่ว่าระดับโลกเลยนะ
ใช่ค่ะเพิ่งกลับมาจากมิลานค่ะไปดูแฟชั่นโชว์ของเฟนดิ
แต่ที่บอกว่าเบื้องหลังเนี่ยแค่นี้มันธรรมดาไปมันต้องแบบนี้หลังกล้องกันไปเลยพาไปดูเบื้องหลังกล้องจริงๆของชีวิตคนทำงานรายการทีวีว่าเขาทำกันยังไงมาเริ่มเลย
พี่จะ มาที่ตำแหน่งแรกผู้หญิงชุดสีน้ำตาลคนนี้เขามีหน้าที่เป็น PR รายการนั่งแทนที่ติดขอบเวทีแบบนี้เลยคอย snap ถ่ายรูปว่าจังหวะไหนควรเอาไปใช้ทำ PR รายการน้องเสื้อสีขาวกางเกงแดงเป็นหนึ่งในทีมงานครีเอทีฟการ์ดตามสคริปต์รายการทั้งหมดในกรณีเนื้อหาตรงไหนไม่ครบให้รายการมันลื่นไหลก็ดูเอาเองดีว่ากองการ์ดมันเยอะขนาดไหนกว่าจะจบรายการน้องต้องโชว์กี่แผ่นกันเนี่ยสติและกล้ามเนื้อต้องมาและนี่คุณพี่เสื้อดำเป็นครีเอทีฟเหมือนกันที่เขากำลังทำอยู่คือในระหว่างถ่ายทำถ้ามีบทสนทนาไหนประเด็นไหนน่าสนใจเขาต้องรีบเขียนขึ้นบอร์ดโชว์ให้พิธีกรถามแขกรับเชิญซึ่งจังหวะนี้มันต้องคิดและทำเร็วมากเพื่อการสัมภาษณ์มัน
โทร ไหน
smooth ส่วนโซนต่อไปสมัยพี่เข้าวงการใหม่ว่าพวกพี่เขาเท่มากก็ดูดิพี่เขาเหินเวหาขนาดนี้จะไม่อยากเป็นได้ยังไงแต่สุดท้ายพอไปลองถือกล้องโอ้ไม่ไหวหนักมากแล้วถามว่าทำไมต้องใช้หลายกล้องก็เพราะว่าการสัมภาษณ์ความ real มันสำคัญไง reaction ที่มันเกิดจากความเป็นธรรมชาติมันเป็นอะไรที่ real ที่สุดแล้วดังนั้นการใช้หลายกล้องมันทำให้ความสนุกและอรรถรสของรายการเพิ่มขึ้นตัดมาอันนี้นะพี่ไม่ต้องตกใจพี่ไม่ได้ส่วนหนึ่งของรายแน่นอนแต่จะชี้ให้ดูโต๊ะนู้นโต๊ะนู้นเขาเรียกว่าโปรดิวเซอร์
ไปดูโต๊ะโปรดิวเซอร์กัน
โปรดิวเซอร์คือผู้ควบคุมการผลิตในเทปนั้นคอยดูมอนิเตอร์จากกล้องทุกมุมว่ามันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่าที่มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้ก็คือมีทั้ง co-producer โปรดิวเซอร์อย่างพี่เสื้อลายจุดนั่นคือประสานงานชื่อพี่จุ๋มใครที่มารายการสามแซ่บต้องคุยกับคนนี้ก่อนตัดมาอีกมุมหนึ่งเทปนี้มีลูกค้าสปอนเซอร์เข้าก็คือพรีเซนเตอร์ของน้องเบลล่านั่นเองส่วนตัวพี่เองเป็นผู้จัดการศิลปินที่มาออกรายการพี่ก็จะอยู่กับตรงกลุ่มลูกค้าบ้างแวะไปดูมอนิเตอร์ด้านหน้าบ้างภาพในจอน้องเบลล่าสวยหรือยังหรือว่ามีตรงไหนที่เราอยากส่งซิกบอกน้องว่าเฮ้ยผมไม่เรียบร้อยนั่งไม่เรียบร้อยมันโป๊นะเราก็จะคอยดูมอนิเตอร์ให้น้องเพื่อให้น้องสบายใจหรือจริงๆก็ยืนเก๊กไปอย่างนั้นแล้วไม่มีอะไรเอ้ยหลอกหลอกหลอกอันนี้พูดเล่นนะแต่ไม่รู้ทำไมนะทุกคนเวลาพี่มารายการสามแซ่บทีไรเขาชอบเอาไมค์มายัดใส่มือพี่
อ้าวไมค์ไปอยู่ในมือคุณตั้งแต่เมื่อไหร่
วันนั้นเขายัดมา
โดยเฉพาะเรื่องหัวใจน้องเนี่ยมาถามพี่ตลอดเลย
แปลว่าที่ผ่านมาก็มีคนที่แบบผ่านมาทางเราเหมือนกัน
มีแบบติดต่อตรงเลยก็มีแล้วก็มีติดต่อแบบเหมือนมาคุยงานก็มีค่ะแต่ว่า ก็เห็นในงานนะ
และพี่ก็เล่าให้เขาฟังซะหมดเลยด้วยสิแต่สุดท้ายถามพี่ไปมันก็เท่านั้นแหละเพราะว่า
แต่ว่าน้องก็ต้องเป็นคนเลือกอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ใช่คู่เราเขาเป็นคู่น้อง
และนี่ก็คือภาพรวมของรายการทีวีทั้งหมด
ค่ะ
แต่
นี่แค่วันถ่ายจริงนะจริงๆแล้วยังมีทีมงานอีกหลายคนมากมายเลยที่เราไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการผลิต script writer ผู้กำกับเทคนิคกำกับแสงกำกับภาพกำกับเสียงควบคุมการตัดต่อผู้ช่วยประสานงานผู้กำกับเวทีหรือว่าประกอบฉากเทคนิคดูแลการผลิตฉากรู้แบบนี้แล้วช่วยสนับสนุนรายการทีวีเขาด้วยนะเพราะพวกเขาตั้งใจทำงานกันจริงๆพี่พลอยกับน้องเบลล่ากลับบ้านก่อนนะ
ทีมงานด้วยค่ะ